ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบที่บ้านโพสามต้นท่ามกลางความรักจากลูกๆยังความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังลูกหลานและญาติมิตรผู้ใกล้ชิดทุกคน สิริอายุรวม92ปี ขอดวงวิญญาณของคุณแม่แสวงสุขสมรื่นจงไปสู่สัมปรายภพด้วยเถิดขจรศักดิ์วิมลาพานิชนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะคะเจ้าหนึ่งรูปนะคะคือท่านพระอาจารย์ชูชาติติขวีโรนะคะท่านเจ้าวาดวัดดาวคะนอง เมื่อทางคณะสงฆ์ได้ ประชุมเพลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ วางดอกไม้ได้ขึ้นทั้งสองฝั่งนะคะ ขึ้นทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็ลงทางด้านหน้าเพียงด้านเดียวนะคะเพื่อจะให้ทางคณะเจ้าภาพได้ขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ การอันใดคำพูดอันใดที่ทาง พิธีกรทั้งสองท่านจะกล่าวของท่าน หรือกล่าวนามสกุลของท่านไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะภูมิลำเนาด้วยความ
แน่แน่อย่าแย่งอย่าแย่ง
ปลอดภัยนะคะตลอดเส้นทางการเดินทางนะคะขอบพระคุณค่ะ
เชิญไง เชิญไง หนูมายังแบบ คนเดียวมันจะรักหนูแหละ แล้วนี่แบบมึงขับรถอะไรมา เออแตงโม เขาบอกมึงร่างคอย มึงรอรถ จับมึงเมื่อขาไม่ดีว่ะ
ทางปูไม่ใช่บันได